สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการใช้งาน Windows การกู้ไฟล์หรือโฟลเดอร์จาก Recycle Bin หรือถังขยะนะครับ จากตัวอย่าง เราจะมีถังขยะ สังเกตในถังขยะจะมีเศษขยะอยู่ภายในถังขยะนะครับ จากตัวอย่างเราทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ test นี้นะครับ แล้วเราทำการลบไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ test มาทิ้งนะครับไว้จะถูกพักไว้ที่ถังขยะหรือ Recycle Bin ลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์ test ตอนนี้โฟลเดอร์ test จะไม่มีไฟล์ใดๆหลงเหลืออยู่นะครับ เราทำการกู้คืนไฟล์หรือโฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้ให้เราเข้าไปที่ถังขยะ ตรงนี้คือฝั่งของถังขยะหรือ Recycle Bin ตรงนี้เป็น Recycle Bin หรือถังขยะนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโฟลเดอร์ test เราจะทำการกู้คืนในถังขยะ เปรียบเสมือนเราทิ้งในถังขยะแล้ว แต่เรายังยังไม่อยากทิ้งไปจริงๆนะครับ ก็คือทำการกู้คืนไฟล์หรือ restore นั่นเอง ผมจะทำการกู้คืนโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวาแล้วเลือก restore คลิกซ้าย จะถูกกู้คืนมายังโฟลเดอร์ test ทางขวามือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกู้คืนที่เหลือทั้งหมดนะครับ โดยการคลุมไฮไลท์เลือกคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากให้คลุมส่วนที่เลือกทั้งหมดแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ คลิกขวาบนแถบสีน้ำเงินแล้วเลือก restore ก็จะถูกกู้คืนมายังโฟลเดอร์ test ทั้งหมดนะครับ ในถังขยะก็จะว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองลบลบไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test และทดสอบนะครับ delete ตรงนี้ครับเราลบไปแล้ว แต่ผมจะทำการกู้คืนโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าทดสอบคลิกขวาแล้วเลือก restore แต่อีกอันนึงตรงนี้สังเกตในถังขยะนะครับ จะมีถังขยะอยู่ มีเศษขยะอยู่ ผมจะทำการลบทิ้งเลย สมมุติเราต้องการชัวร์แล้ว มั่นใจแล้วว่าเราจะลบไฟล์นี้ คลิกเมาส์ขวาแล้วเลือก delete คลิกเลือก delete นะครับ Windows จะถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ที่จะต้องการลบไฟล์นี้ ไฟล์ที่ชื่อว่า test นะครับ ชนิดของไฟล์มีขนาดไซส์วันเดือนปีที่สร้างนะครับ ต้นฉบับอยู่ที่ไหน path ไหนนะครับ location ไหนนะครับ คลิก yes แล้วก็ folder is empty นะครับ ก็คือในถังขยะไม่มีแล้วนะครับ เศษขยะ อย่างเงี้ยครับ จะกู้คืนไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วก่อนที่จะลบถังขยะ ควรที่จะพิจารณาดูก่อนว่าไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราทำการลบลงไปพักไว้ในถังขยะ ว่าเราไม่ใช้งานแล้วให้ลบทิ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบทั้งหมดนี้นะครับในโฟลเดอร์ test คลิกขวา delete ในโฟลเดอร์ test ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมจะทำการเคลียร์ถังขยะนะครับ โดยวิธีการคลิกขวาบนถังขยะหรือ Recycle Bin แล้วเลือกคลิกที่ Empty Recycle Bin Windows ก็จะถามว่าคุณแน่ใจที่จะลบไฟล์ทั้ง สาม ไฟล์และก็โฟลเดอร์หรือไม่นะครับ ที่อยู่ในถังขยะนี้คลิก yes อย่างเงี้ยครับก็เป็นการเคลียร์ถังขยะเหมือนเปรียบเสมือนเราเอาไปทิ้งไปเผาเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่เหลือเลยกู้คืนไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วการลบพักในถังขยะมีความจำเป็น แล้วก็ต้องกู้คืนไฟล์โดยใช้คำสั่ง restore แต่ถ้าทำการลบถังขยะเราจะใช้ delete หรือจะ empty recycle bin นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรา รบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ